สวัสดีครับ พบกับผม iix_FranK Gaming นะครับ วันนี้จะมาเล่นเกมชื่อว่า Don't Go นะครับ ซึ่งเกมนี้อาจจะไม่มีความอะไรฟีเจอร์นะครับ ก็เนาะอาจจะให้เดินเดินไปอย่างเดียวนะครับ ผมอาจจะรีบถ่ายอัดวิดีโอนิดๆนะครับ เพราะจะต้องทำอะไรส่วนตัวอะไรอย่างอื่นนะครับ เนาะงั้นก็มาเริ่มกันเลย ไม่ ผมแค่อยากจะอัดรีบนะครับ ไป หรือไปเกมนี้ไม่ให้หันใช้เมาส์ ใช้กดดับใช้กดA D อย่างเดียว หรือจะกดตรงซ้ายตรงขวาก็ได้ เหมือนควบคุม โอเค รู้สึกดูเหมือนว่ามันจะให้เราเดินไป เหมือนเงียบเนาะ โคตรเงียบเลยครับ ใช้เมาส์ไม่ได้นะครับทุกคนให้ใช้ตรงคีย์บอร์ดให้กด AD อย่างเดียว หรือจะกดซ้ายกดขวาแทนก็ได้ ดูเหมือนเดินให้เดินผ่านอย่างเดียวอะเอาตรงๆเหมือนให้ผมเดินให้เดินไปอะไรเรื่อยๆสักอย่างเนี่ยแหละล่ะครับท่านผู้ชม โอ้โห เดี๋ยว โล่งละ เดี๋ยวขอเบาเสียงตัวเองก่อนนะครับ ไม่ได้กลัว เสียงมันดังนะครับ ขออภัย <sighs> เงียบปิ๊บ ไม่ค่อยมีอะไรเงียบปิ๊บ อะไรเมื่อกี้ เสียงอะไรไม่รู้ มีอะไรแตกๆงงอยู่ เดี๋ยวขอขยับหูฟังไปแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคไปต่อ <sighs> รู้สึกเหมือนว่าไม่ค่อยมีอะไร เหมือนเงียบเนาะ เดินไปอย่างเดียว ไม่ค่อยมีอะไรเดินไปอย่างเดียว เดินไปอย่างเดียวเลย เฮ้ยเหมือนเสียง กรีดร้องอะไร เหมือนได้ยินเสียงอยู่ เสียงกรีดร้องอะไรสักอย่าง ก็ไม่ว่า เดินไปต่อแล้วกัน <coughs> เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้ วาร์ป เมื่อกี้วาร์ปหน้า <laughs> โอ้ โอ้โห เสียงกระซิบ ช่างเถอะ โอ้โห Don't go Don't listen อีเกต every step free us Don't go โอ้ย มีคนขวางทางตรงนี้ ผมขอไม่รบกวนชนดีกว่า น่าจะเป็นเงาไม่ต้องไปชนอะไร ช่างเถอะ อันนี้ไม่ต้องชนเดิม เสียงเด็กอีกแล้ว My God แจเบดเคส <laughs> อ้าวแจเบดเคส ดอนโอ้โห ข้างล่าง โอ้โห นี่เหมือน ธงราชาเหรอ ไม่รู้อะ เฮ้ย เอ้ย เคลื่อนที่ God God damn it เสียงเด็กยิ้ม ไม่สิเสียงเด็กหัวเราะ เฮ้ย เฮ้ย Shut up โอ้ โอ้โห โอเค โอเคนะครับ เนาะ สำหรับคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากกำลังใจให้ผมนะครับก็ ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวเผื่อจะมีลง Howler ต่อนะครับเผื่อว่า มีอะไร ไม่มีอะไรระดับความง่ายหรือยากอะไรเงี้ยนะครับก็เนาะเดี๋ยวเผื่อจะมาลงต่อนะครับสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย